โอ้โห ว่านงาช้างลายของน้าเล็กฮะ เน่าตรงกลางเลย จะแก้ไขปัญหาอย่างไร ถ้าเราไม่แก้ไขปัญหารับรองเน่าทั้งต้นแน่นอนครับ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เออแล้วฮะหางไก่ก็ตัวนี้ เป็นไม้ ที่น้าเล็ก เอามาแก้ปัญหาไว้นะหลายเดือนแล้วนะมันโทรมมันเน่า นะก็เลยเอามาตัดแก้ปัญหา เริ่มฟื้นขึ้นมานิดหนึ่งนะแต่ว่ายังเหี่ยวอยู่นะ ฟื้นขึ้นมาหน่อย เดิมเขาติดเชื้อเหมือนกันแล้วแหละแต่ว่าน้าเล็กแก้ปัญหาให้ ไม่มีการติดเชื้อแล้วนะมี งอกหน่อใหม่ตัดออกไปแล้วนะ นี่หน่อใหม่ของเขาเนี่ย อันนี้ก็เอาไปปลูกเลี้ยงได้เดี๋ยวน้าเล็กก็จะใส่กระถางใหม่ จัดการเปลี่ยนกระถาง ใหม่นะเปลี่ยนดินใหม่ เอากระถางเดิมเนี่ยแหละนี่ก็ ใส่หางไก่ลงไป นี่ หางสวยๆเห็นไหมฮะหางอยู่นี้ จะพุ่งสูงเลยทีนี้ เอาไก่มาวางนะแล้วก็ เติมหางไก่ลงไปสวยๆก็ดูมันเข้ากัน แล้วเราก็เติมดินเติมอะไรให้ ดีนะ อ่ะได้แล้วครับนะก็เปลี่ยนมา เปลี่ยนหางแล้วฮะนะจากหางใหญ่ๆเป็นมาหางเล็กๆเรียวๆเพราะว่า หางมันเน่าแล้วฮะนะ ก็เปลี่ยน ใส่อันใหม่ ก็ดูหางเล็กลงเรียวขึ้นนะสวยขึ้น ดูฮะนี่ ก็เนี่ยแหละฮะนะก็เปลี่ยนให้มันมีชีวิตชีวาขึ้นนะ ตัวไก่ก็โดดเด่นขึ้น ก็ หลังจากนั้นก็รดน้ำสักหน่อยให้ชุ่ม นี่แหละก็สามารถที่จะวางประดับตามมุมต่างๆได้ฮะก็เป็นไอเดียเก๋ๆง่ายๆนะของน้าเล็กแก้ปัญหากัน เนี่ย ตัวนี้โอ้โหเนี่ยหางฟูมากๆเลย โชคดีฮะดอกเขายาวนะ ไม่มีปัญหา ตัวนี้ บังเอิญดอกมันเน่านะ ก็เลยต้องสละทิ้งเลย เดี๋ยวต้อง จัดการอีกทีหนึ่งเพราะว่าเนี่ยมันมีหน่อใหม่ขึ้นแล้วนะต้อง แยกออก อ่ะนี่ครับบรรยากาศของน้าเล็กนะแก้ไขปัญหา ไก่หางเน่านะ ก็แก้ให้แล้วเรียบร้อย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ